พี่มืดครับอันนี้คือสภาเรียกหรือว่ากากินังเรียกครับ
เรื่องเดิมหรือเปล่าครับอันนี้
การกินังเรียกครับการกินังเรียก
แล้วมันไปไหนกันหมดอะครับ
เขาเรียกมาแล้วเขาไม่รอคุยครับ
เขาเรียก
ผมก็คิดเหมือนกันครับเนี่ย
เราไปไหน
งั้นผมไปกันก่อนได้ไหมครับเพราะว่าผมมาแล้วเขาไม่พร้อมเองครับ
ไม่แต่จริงๆผมทราบเรื่องแล้วแหละเราอยากฟังคร่าวๆก่อนไหมล่ะ
ได้ได้ครับได้
ก็คือว่าเรื่องของตอนแรกอะที่ผมตัดนะเพราะว่าเราฝั่งนู้นเขา ticket เนาะอย่างที่ผมบอกเลยพอเราเคลียร์
ครับครับ
ticket จบไปแล้วก็คือ ตอนแรกอะผมไม่สามารถตัดสินอะไรได้แหละพอ ticket มันยังไม่เคลียร์ทีนี้พอ ticket มันเคลียร์แล้วก็คือว่าเท่ากับทีเนี้ยทาง Diamond Head ก็คือไปเปิด ทางกากินังนะ
เข้าใจครับแต่ว่าตรงเนี้ยครับเราเคลียร์กันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาไม่เล่นเองเขาพูดเองนะเขาไม่เล่นนะครับ
ใช่ครับ เข้าใจครับเข้าใจ
สภาก็ยืนอยู่นะครับ
ผมยืนครับผมยืนแต่ผมบอกแล้วว่าเรื่องตรงนี้ผมไม่เคลียร์
ใช่ครับ
นอกจากเราจะตกลงกันเล่น
เนี่ยครับ
สิ่งที่ผมพูด
เขาตกลงไปแล้วครับเขาบอกเขาไม่เล่นครับเขาพูดออกมาเองเลย
เข้าใจครับผมหมายถึงเรื่องตกลงแต่ทีนี้เขาไม่ได้เอาเรื่องที่เราตกลงกันจะเล่นหรือไม่เล่นมาเขาเอาเรื่องที่ เราไปเปิดเขามาเล่นเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ
มันคือเรื่องเดียวกันครับสภา ไหนสภาลองบอกว่าไหนสภาลองบอกว่าลองบอกมาหน่อยครับว่าไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
มันจะเรื่องเดียวกันได้ยังไง ถ้าคุณตั้งใจฟังในสิ่งที่ผมพูดตั้งแต่แรกอ่ะคุณจะไม่พูดคำนี้ออกมา
ถ้าสภาตั้งใจฟังในสิ่งที่ผมคุยกับเขาตอนแรกสภาก็จะไม่พูดคำนี้เหมือนกันครับ
ทำไมครับ
ก็เขาพูดเขาไม่เล่นเองครับผมเสนอไปแล้วเขาไม่เล่นครับ
ผมเข้าใจครับแต่เราได้ยินสิ่งที่ผมพูดไหมครับ ผมพูดไปว่าถ้าเราตกลงที่จะเล่นกันทั้งคู่มันจะเล่นได้พอเรื่องตรงนั้นผมไม่สามารถรับรู้ได้
ครับผม
เพราะว่ามันยังไม่เคลียร์แต่พอทีนี้มันเคลียร์แล้วถ้าเขาเอาเรื่องตรงนี้มาซื้อเรื่องเรามันก็ควรจะเล่นได้หรือเปล่าครับ
หึ
หรือยังไงครับ
เอางี้ครับพี่มืดคือเรื่องทั้งหมดสุดท้ายแล้วมันก็เกิดมาจากเรื่องเรื่องเดียวกันถูกไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจแต่
เอางี้ไม่แป๊บหนึ่งพี่เรื่องทั้งหมดเกิดมาจากเรื่องเรื่องเดียวกันแล้วทีนี้เมื่อกี้เรามาคุยกันแล้ว เราคุยกัน กับกากินังแล้วพวกผมคุยกับกากินังแล้วแล้วสุดท้ายเขา พูดว่ายังไงครับ
พอดีครับมาแล้วมาแล้วครับพอดีครับ
พี่มืดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แจ็คพูดเลยก็ได้ครับ
เพราะผมก็ย้ำไปแล้วครับว่าเรื่องแรกอ่ะผมไม่สามารถตัดสินให้เล่นได้นะ ผมพูดไปแล้วครับแต่ทีเนี้ย
มันไม่ใช่เรื่องแรกนะครับพี่มันคือเรื่องเดียวกันครับ
ผมเข้าใจแต่ผมก็ย้ำไปแล้วไงว่านอกจากเราจะตกลงเล่นกันเอง ถ้าคุณตั้งใจฟังอ่ะ คุณน่าจะเข้าใจ
ผมตั้งใจฟังแต่ว่าเราเข้าใจไม่ตรงกันครับ
ผมไม่เข้าใจ สภาครับตอนนี้เอาแบบตรงๆเลย
ก็คือเขาจะเอามาเรื่องที่เราไปเปิดแลนด์แค่นั้นเองครับ
เอาแล้วที่ผมมาคุยรอบเมื่อกี้คืออะไรครับ
อ้าวแล้วมัน
สภาครับสภาครับ เช่ารถครับ
เมื่อกี้คือเรื่องที่เราตกลงเล่นกันไงครับ ผม
ฮะ
พยายามย้ำหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย
ก็มันเขาก็เล่าเหตุการณ์นะครับ
ผมเข้าใจเหตุการณ์แต่ผมไม่สามารถเคลียร์ได้ตรงนั้นตอนแรกผมพูดไปแล้วครับ ผมว่าคนที่มาฟังทุกคนน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอยู่เนาะ
ครับ นอกจากเขาจะตกลงเล่นกันเองเหรอครับพี่มืดอันนี้ขอถาม
ตอนแรกครับนอกจากจะตกลงเล่นกันเองถึงจะเล่นได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับตอนแรกที่เรามานะแต่ทีนี้ ด้วยเรื่องของ
ครับ
ที่บอกพอเราเคลียร์ไปแล้วก็เท่ากับเราไปเปิดกากินังแล้วทางเนี้ยเราต้องรับเรื่องกากินังครับว่า
ฮะ มันคือมาสภานี่คือเปิดกันมาแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
คือที่ตีกันอ่ะ
ผมเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วครับ
เออพี่มืดก็เข้าใจ
ผมเข้าใจตั้งแต่เรามาหน้าสภาแล้วครับทำไมผมจะไม่เข้าใจล่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้
ผมพยายามย้ำแล้วนะครับว่า
แล้วอย่างนี้ทำไมเมื่อกี้คุยกันหน้าสภาทำไมไม่พูดเรื่องนั้นครับเราก็พูดเรื่องใบพูดเรื่องอะไรไปแล้วก็บอกว่าไม่ตีแล้วทีนี้จะวกกลับมาตีอย่างนี้เหรอครับคือมันคุยกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่สามารถเล่นได้
ไม่งั้นทำไมเมื่อกี้ไม่เบรกผมล่ะว่าเอ้ยยังไม่เสร็จนะ จะเอาเรื่องตรงนี้มาตีเมื่อกี้เราคุยเรื่องใบเรื่อง
ผมเบรกไปแล้วครับ
ไม่ครับตั้มคือหลังจากที่ตั้มแยกย้ายไปแล้วอะผมคุยกับพี่มืดต่อเลยไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาคุยตอนนี้นะ ก็บอกสภาว่าเออพี่ผมโดนเปิดไปแล้วนะแล้วนี่คือผมต้องทำยังไงอะ70ใบผมไม่เล่นมันเยอะเกินมันเยอะเกิน ใช่ครับไม่ใช่ว่าเพิ่งไปคุยมาแล้วกลับมาคุยอีกรอบไม่ใช่งั้นครับตั้มคุยนะเดี๋ยวนั้นหลังจากที่ตั้มวิ่งไปเลย
แต่หมึกพูดเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าผมพูดนะว่าถ้าไม่70ใบผมไม่เล่นแล้วหมึกก็บอกอ่ะงั้นไม่เล่นครับถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับแล้วผมว่าผมจะเล่นแค่40ใบเล่นแค่นี้สูงสุดได้แค่นี้พอมันแค่ตั๋วแสนใบเดียวเอง
คือหมึกจะเอาเรื่องมาซื้อสองรอบถูกไหมครับ
ไม่ได้ซื้อครับเพราะว่าเรื่องเกิดจากที่แจ็คมาเปิดน้องผมถูกไหมแล้วเราก็ตีกันตรงแลน คือผมก็มัน ถ้าพูดตรงมันยอมไม่ได้ครับจากตรงนั้นอะแจ็ค ถ้าเรามันจบด้วยการคุยกันอะผมไม่มีเรื่องพัฒภาอยู่แล้วเพราะผมก็บอกแล้วผมไม่พร้อมเล่นกับแดมเฮดอยู่แล้วตอนเนี้ย
ก็ใช่ไงผมก็ฟังหมึกป่ะตอนแรกผมก็ฟังหมึกที่แลนด์นะ เด็กหมึกเองไม่เหรอครับที่พูดไม่ดีอ่ะ ถูกป่ะครับผมพูดกับหมึกดีป่ะ
คือมันก็ไม่เชิงพูดไม่ดีมันก็บอกว่าเออยังไม่พร้อมครับมันก็พูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับไอ้เฉินอะ
ก่อนที่หมึกจะมาไงครับ
อ๋อถ้าก่อนที่ผมจะมาผมไม่ทราบจริงครับ
เออคือผมว่าผมคุยกับหมึกรู้เรื่องนะเมื่อกี้70ใบหมึกบอกว่าเอ้ยมันเยอะไปไม่เล่นผมก็อ้าวโอเคก็ไม่เล่นก็ไม่เล่นก็จบ
ตรงนี้
เอาสุดน้องเอาสุดเลย
แล้วนี่คือจะเอาอะไรครับ
ไม่แจ็คคือผมเข้าใจว่า70ใบไม่เล่นแต่คือมันจะจบอะมันไม่ได้เพราะว่าผมก็ โดนแทงกันไปแล้วอะ
แล้วคุณไม่ได้แทงพวกผมเลยเหรอครับ
หมายถึงว่าผมหมายถึงว่าแจ็คเป็นคนเปิดก่อนไงผมก็ต้องสู้อยู่แล้วผมต้องสวนอยู่แล้ว
ไม่แล้วก็ใช่ไงแล้วคุณแทงผมฝ่ายเดียวป่ะหรือว่าผมแทงคุณฝ่ายเดียวป่ะ
ไม่ครับแต่คือถ้าเราคุยกันดีๆอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องแทงกันไม่ต้องอะไรกันอ่ะมันจบด้วยคำพูดก็ได้
ก็ถ้าหมึกควบคุมคนในแก๊งอ่ะถ้าหมึกควบคุมคนในแก๊งได้มันก็ไม่มีปัญหานี้ป่ะครับเพราะคนนั้นเขาพูดแทรกหมึกตลอดเลยนะ
แต่คือถ้ามันแทงกันไปแล้วอ่ะ ผม
โอ้โห
แต่คือน้องผมมันไม่ผิดดิแจ็คคือตั๋วแสนที่ดึงออกมาเข้าใจครับตั๋วแสนที่ดึงออกมามันไม่ได้ผิดกฎอะไรนี่
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจครับไม่ผิดแต่ว่า คือผมอ่ะ เข้าไปคุยกับหมึกดีๆไง แล้วคือน้องของหมึกอะก็มาพูดแหลมไปเรื่อยอะไรเงี้ยผมเอ้าแล้วให้ผมทำไงครับ
คือสไตล์มันเป็นสไตล์นั้นอยู่แล้วครับไอ้เฉินอะ
แต่หมึกเป็นคนพูดว่าไม่พร้อมนะไม่อยากคือหมึกอาจ
ผมอาจจะผิดผมอาจจะผิดเองผมอาจจะผิด
เอาหน่อยแจ็คเอาหน่อย
จะแบบ
เองก็ได้ที่ผมควบคุมตรงนั้นมันไม่ได้
หมึกจะไปเล่นกับฮิโรชิไง ผมก็เปิดทางให้เล่นคุณจะไปเล่นก็เต็มที่เลย
เอาสู้แจ็คเอาสู้
มันไม่ใช่อย่างที่แจ็คพูดเลยดิคือถ้าแจ็คเปิดทางให้อ่ะ แจ็คคงไม่แทงน้องผมหรอกถูกไหม
แล้วผมตอนคุยหมึกผมคุยดีป่ะผมตะคอกใส่หมึกป่ะ
ดีแจ็คคุยผมคุยดีครับคือแจ็ค
ใช่ครับ แล้วฝั่งหมึกอะเป็นคนที่พูดแทรกขึ้นมาถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยเราคุยไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเขาก็พูดแทรกหมึกเรื่อยๆอะ
หลังจากที่ ครับ อืม
แล้วฝั่งผมไม่ได้พูดแทรกเลยนะครับ
คือถ้าเป็นตรงนั้นอ่ะถ้าสมมติตั้มแทงแค่เฉินไปอ่ะแล้วคุยกันต่อโอเคมันอาจ จะจบดีกว่านี้แต่คือ เอ้ยอะไรนะตั้ม
เอาประเด็นหลักเลยก็ได้คือหมึกอยากตีอันนี้ไม่ติดนะแต่ว่าถ้าสภาจะมาบอกว่าจะเป็นคนเลือกใบเลือกเวลาเลือกอะไรมันไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า
ไม่ใช่ครับเพราะเขาก็เป็นคนทำเหมือนกันนะ
ถูกต้องมันไม่เกี่ยวตรงเนี้ย
ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนไงผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน
มันไม่ได้มีเรื่องตัดสินงั้นก็คือหมึกจะเอายังไงคือหมึกจะตีอันนี้ไม่ได้ติด แต่ก็อย่างที่พี่แจ็คพูดไปก็คือ70ใบ
เอาไหม70ใบเอาเปล่า
แค่นั้นเอง
ไม่ได้ผมเล่นได้แค่30-40แค่นั้นแหละครับไม่พร้อม
เอาถ้างั้นก็ไม่ต้องเล่นเลยครับ
ยังไงเรื่อง ใบผมต้องหาตรงกลางอยู่แล้วครับเพราะเราแทงกันไปแล้ว ถ้าเราผ่าน story มาจริงๆนะตั้มอันนี้จะพูดให้ฟังนะ
ผมไม่ได้เถียงไงผมเลยบอกว่า
คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้คือ
ผมไม่ได้เถียงตรงนี้เลย
เข้าใจครับ
เขามีแต่ฝั่งเขาเนี่ย
นะตรงนั้นอ่ะผมไม่ได้เถียงตรงนั้นเลยนะ
อันนี้ผมจะพูดได้ยังครับ
เอาเลยครับเลยเชิญ
หรือเราจะพูด ก็คือเรื่องใบอ่ะยังไงเราก็ต้องตกลงกันทั้งคู่แหละให้มันลงตัวที่สุดแต่เรื่องเวลาทีเนี้ยเราไปเปิดเขาก่อนยังไงกากีรังก็มีสิทธิ์เลือกตั้มผ่านมาหลาย story แล้วทำไมตั้มก็ต้องเข้าใจนะ
ไม่เกี่ยวครับไม่ เกี่ยวเรื่องเวลาหรืออะไรคือมันจะตีหรืออะไรทำไมก็คือโดนตีก่อน แบบว่าเลือกได้เหรอครับสมมติผมไปด่าใครอย่างเงี้ยผม มันทำอย่างนั้นได้เหรอ
อันนี้เกิดการด่ากันเหรอครับนี่ยังไม่ได้เล่าให้ผมฟังเลยนะครับ
หรือกลัวหรืออะไรครับที่ร้านผมก็
ตั้ม
คือเอางี้ก็ได้ครับ
บอกไปแล้วนี่ไง
ใจเย็นน้อง
คือฝั่งหมึกก็พูดมาหมึกเป็นคนพูดว่าไม่พร้อมถูกไหมทีเนี้ยแล้วฝั่งของหมึกน้องหมึกอะพูดว่างั้นตีเลยก็ได้นะครับผมพร้อมพี่คนเดียวผมพร้อมเลย
อืม
อ้าวหมึกทำไง
ใช่เหรอครับเฉินมันพูดอย่างนั้นเหรอเฉินมันไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะ
อ่ะผมมีพยานเยอะนะ
อืม
มันไม่ได้พูดนะมันบอกว่าพร้อมผมพร้อมใช่เหรอ
ผมมีพยานเยอะนะตรงนั้นอะลองให้เรียก
มันพูดว่าผมไม่พร้อมไม่ใช่เหรอ
พร้อมครับ
เฉินบอกว่าจะเอาปะพูดไง
เฉินบอกจะเอาครับ
จะไปสภาเลยไหมมีด้วย
ผมพูดไม่คือผมจำไปแล้วไอ้ตรงหน้าไอ้
หมึกถามเฉินยัง
ไม่ต้องถามก็ผมเป็นคนยืนอยู่ข้างๆมัน
ถามก่อน ไม่หมึกถามก่อนก็ได้
ก็ใช่ไง
ไงผมเป็นคนยืนอยู่ข้างๆมันไง
ก็เฉินเป็นคนพูดเองว่าเอ้ยผมพี่ยังไงก็ได้นะผมอะผมพร้อมอยู่แล้วยังไงก็ได้พี่ ถูกไหมครับคำนี้นะ
แต่คือนั่นแหละครับพี่มืด
คำนี้เลย
ผมได้แค่30-40ใบแค่นั้นแหละพี่แค่เรื่องตั๋วแสนใบเดียวเอง ที่แรกผมก็ยืนยันที่จะคืนให้เขาด้วย
อย่าพูดว่ามันเป็นตัวแสนอย่างเดียวมันคารมปะทะด่าอะไรกันเยอะแล้วครับมันไม่ได้มีแค่นั้นหมึก
อย่า อาการท้าทายของคนในแก๊ง
ก็อย่างที่ผมบอก
ปกตินะว่าที่มันจะโดนแทงมันก็ปกติเพราะแหลมมาพูดว่าเอ้ยผมพร้อมเลยผมยังไงก็ได้พี่เอาเลยป่ะเลยพี่
อืม
อ้าวมันไม่น่าโดนเหรอครับ
ซื้อบัตรดีสกินหน่อยครับ
ไม่รู้ว่ะเท่าที่ผมได้ยินมามันไม่ใช่อย่างเงี้ยแจ็ค
คือผม
ตัดสินใจอะไรก็ได้ครับ
ผมคุยกับหมึกอ่ะหมึกบอกอ่ะขอตีเฮโรชิเอาโอเคผมก็อ่ะได้ไม่มีปัญหา แล้วผมก็ถามไอ้คนนั้นก็พูดมาแบบเอ้ย เอาเลยไหมอะไรเงี้ยแบบก็คือล้อหลอกอ่ะแต่จนแบบผมได้ยินคำนึง พี่เอาเลยก็ได้นะผมพร้อมตลอด
โอเค
ไม่ผมไม่ได้ยินเลยจริงๆคำเนี้ย
วันนี้มีพยานเยอะ
ไม่รู้ว่าแจ็คได้ยินจากตรงไหนมานะ
มีพยานเยอะมาก
คือเท่าที่เราคุยกันที่มีเฉินอยู่ด้วยมีตั้มมีแจ็คที่ตรงแลนแดงอ่ะมันไม่มีตรงนี้นะ
ครับลอง เดี๋ยวลองเรียกพยานมาดูก็ได้ครับ
รออยู่เหมือนกันครับ
ผมได้สูงสุดน่าเป็น40ครับพี่มืด ส่วนถ้าเรื่องมันแทงกันแบบนี้ไปแล้วก็เริ่มหลังนี้เลยก็ได้ครับ
คือถ้าเรื่องไปยังไงเราก็ต้อง
ถ้าครับพี่มืดส่วนถ้าพี่อยากฟังในมุมเฉินนะเดี๋ยวผมตามเฉินมาให้ก็ได้แต่เท่าที่ผมฟังอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าแจ็คพูดกุเรื่องขึ้นมาแต่ว่า เท่าที่ผมฟังอ่ะ บางจังหวะผมก็ไม่ได้ยินที่เฉินพูดแบบนั้นนะ
ไม่ต้องฟังผมก็ได้ครับลองเรียกพยานมาดูก็ได้ เนี่ยพยานก็นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
ไม่เกี่ยวนะผมมาไม่ทันคนไหนอะ
คนไหนครับพยาน
พี่เปาครับ
พี่เปาพูดอะไรไหมครับ พูดได้นะครับพูดได้ครับพี่
ได้ครับ
ขอเป็นกลางนะพี่ไม่ต้องอันนี้นะ
เป็นไงบ้างครับเหตุการณ์ตรงนั้น
ก็
อันนี้ผมอยากอันนี้รู้พี่เปาครับคือไอ้เฉินอะมันพูดเหรอว่ามันพร้อมเล่นกับไดมอนด์เฮดอะ
เอาจริงๆก็คือใช่ครับเฉินเป็นคนพูด
เฉินพูดว่ายังไงครับพี่
ว่า ก็เล่นก็ได้ ก็ถือว่าแต่เพน่าจะถามนะว่าจะเอาไหมก็เล่นได้กูไม่ได้กลัวอะไรประมาณเนี้ยสักอย่าง
ใช่อารมณ์ประมาณนี้
มันคืออารมณ์ประมาณนี้ใช่
ประมาณนี้แบบว่ากูพร้อมเล่นคือไม่ได้พูดว่าไม่พร้อมครับถ้าเอาความจริงนะ
คือได้ยินว่าแล้วแต่พี่หมึกนะที่น้องพูดอะ
ใช่ผมก็ได้ยินว่าแล้วแต่พี่ผมยังไงก็ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ผมจะบอกว่าพี่เปาโกหกไม่ใช่งั้นครับไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้พยานครับ
อันนี้พยานเฉยๆครับผมแค่ให้เขาพูดเฉยๆในสิ่งที่เขาเจอ
โอเคครับโอเคได้ครับ
แป๊บนึงนะแล้วก็มีใครอีกอะที่มาเล่าให้พี่ฟังอะหลุยอะหลุยอยู่ปะ
อยู่อ่ะเบ๊
หลุยก็อย่าปากตอแหลนะคุยตรงๆนะบอกสภาก็ได้นะ
ครับ
มึงอยู่ในเหตุการณ์ไหม
อยู่พี่อยู่
เพราะมันไปกับพี่เปาไงได้ยินอะไรไหมพ่อก็บอกเราแบบตรง
ๆ
ก็พี่หมึกอะจะคุยแบบไม่อยากตีแต่ก็มีพี่เฉินอะคุยที่แบบ ตรงๆก็คือเหมือนอยากตีครับแล้วเหมือนพี่แจ็คก็แทงเลย ก็เหมือนวันกันไปวันกันมา
ก็คือผมส่งคำถามไปให้เขาว่าเอ้ยคุณจะเอาเลยไหมเอาเลยเปล่า
คือถ้าเล่ากันตามเหตุการณ์ตามเนื้อผ้าก็คือนั่นแหละครับพูดจริงๆครับว่าเอาท้ากันไปท้ากันมาครับ
คนที่พูดไม่พร้อมมีแค่คนนี้คนเดียวครับเนี่ยหมึกเนี่ยหน้าผมเนี่ย
เหมือนพูดไม่พร้อมใช่
เข้าใจครับ
อันนี้แบบไม่ได้ปากตอแหลนะอันนี้พูด
เรื่องของ story เราแทงกันไปแล้วเราแทงกันทั้งคู่แหละมันยังไงก็ต้องไปครับแต่ทีเนี้ยเราต้องตกลงกันครับเรื่องของใบและเวลา ทีเนี้ย
อ้าวเมื่อกี้สรุปไงวะตามสรุปเขาฟังหมึกว่าเราเปิดก่อนแล้วเขาถึงซื้อเรื่องเราได้หรือว่าไงวะนี่
ก็ถ้าไม่อยากให้มันยืดเยื้อแจ็คก็ลองลดมาสักหน่อยก็ได้ครับผมไม่ได้มีของเล่นเยอะ
ไม่เพราะว่าฝั่งหมึกเป็นคนท้าทายผมเล่น70ครับ
นะได้แค่40ครับพี่มืดสูงสุด
คือผมเป็นคนโดนท้าทายผมก็ต้องมีสิทธิ์เลือกหรือเปล่าครับ
จริงครับอันนี้ใช่นะ
ใช่ครับ
ก็คุณท้าทายไงครับ
เปิดกับท้าทายเอ้าอย่างนี้ ปากเขาคำพูดมันมีราคานะคำพูดเป็นนายคนครับ
ผมทำอย่างนี้กับแก๊งอื่นได้ไหมครับถ้างั้นนะ
ครับพี่ครับ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจแต่ทีนี้เราต้องตัดสินตามที่เราไปแทงเขาก่อนเนาะผมต้อง
พี่มือครับไม่ฮะพี่มือคือสมมติถ้าเกิดเขามาท้าผมแทงเขาผมเป็นคนผิดผมเลือกอะไรไม่ได้อย่างนี้ผมไปเล้าใครก็ได้แล้วมันมาแทงผมบอกผมขอเล่น100 ใบอะไรอย่างนี้ได้เหรอครับพี่
แล้วเราไม่สงสัยหรอว่ามีผมไว้ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมกรณีนี้ทำไมกากินังจะเป็นคนเลือกได้
เลยก็ได้พี่
ใช่ไหมครับตอสเห็นด้วยเนาะ
ครับพี่เห็นด้วย
แล้วทำไมกากินังเป็นคนตัดสินใจได้
ผมไม่ได้บอกว่าเขาตัดสินใจได้เลยเนี่ย
ก็เข้าใจครับเนี่ยผมว่าผมเป็นคน ผมเป็นคนพูด
ผมบอกให้เราคุยกัน
ท้าทายเขาได้แหละว่าเอ้ยจะเอาเลยไหมครับเอาเลยเปล่า แล้วอย่างนี้มึงจะเอาไงครับ อันนี้ผมก็ปล่อยให้มึงไปตีฮิโรชินะ ตามแผนของมึงเลยผมไม่ได้ไปขัดด้วย แต่ถ้ามึงอยากให้ผมขัดขามึงก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
น้าไม่เข้านะ
อย่าเลยครับคือถ้าสมมติผมเล่นกับฮิโรชิก่อนใช่ไหมแล้วต่อจะไม่ให้ต่อผมก็แย่ดิงั้น
มันจะแย่ยังไงมึงโหของเยอะแยะ
ไม่มีครับไม่มีครับ เรื่องของเรามันเกิดมาแล้วอะผมกับฮิโรชิมันคือการนัดตีอะครับ ผมเรื่องเขาไปก่อนก็ได้ พร้อมอะไรผมค่อยไปเล่นกับเขา
เรื่องวันล่ะครับแล้วถ้าเรื่องวันล่ะ ทั้งคู่มองว่าไงครับ
ผมมองว่าผมให้เขาไปเล่นกับฮิโรชิก่อนเดี๋ยวเขาอีก2 วันเอง เพราะเดี๋ยวฮิโรชิเขาจะงอมหรือเปล่าครับถ้ารอ
แต่ว่าตอนที่พี่แทง SMD ที่แลนด์พี่ก็เป็นคนแทงก่อนไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหม อันนี้ก็คือฝั่งพี่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนี่
แทงที่ไหนนะแทงใครนะ
ที่แลนนะคะที่น้องถือโทรศัพท์อ่ะก็น่าจะเดือดมันก็น่าจะมีวาทะวาจากันตั้งแต่ตอนนั้น
SMD นะ
อ๋อกากิน
หยินพูด MD
อ๋อกากินังครับที่พี่แทงกากินังที่แลนอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่ครับ ก็คือมันก็เริ่มมีเรื่องตั้งแต่ตรงนั้นไง
ผมถามถึงถามหมึกตรงนี้ไงว่าอ้าวถ้าหมึกอยากให้ผมขัดขาหมึกเนี่ยผมขัดขาหมึกตลอดเลยนะ
ได้ครับเล่นกันเล่นให้มันจบไปดีกว่า
ไม่จบหรอกครับผมบอกตรงถ้ามึงอยากเล่นผมเล่นได้แต่หมึกโดนผมแน่ขัดขาตลอดชีวิตอ่ะผมจะตามจองล้างจองผลาญอยู่งั้นอ่ะ เอาไหม
น่าสนใจ
ได้ครับได้
ได้มาเลยมางั้นมา70ใบนะครับ
ไม่ได้
โดนทำก่อนขอแค่40ได้ไหมล่ะคะ
พูดล้อไม่โกนขนาดนี้ผมว่ามัน40มันน้อยไปปะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเรา
ดูเขาพร้อมนะอันนี้ดูเขาพร้อมนะ
เรื่องมันเริ่มมาจากตั้งแต่ที่น้องหยิน
ผมไม่ ผมก็ต้องป้องกันตัวเองอ่ะผมจะปล่อยให้คนอื่นมารังแกตลอดมันก็ไม่ได้ครับ
ตั้งแต่ที่น้องหยินคุยโทรศัพท์แล้วพี่แทงแล้วไงมันก็แบบ มันก็เลยเดือดขึ้นมาจากตรงนั้นอ่ะ ไม่งั้นเฉินก็คงไม่พูดแบบนั้นไปอะค่ะพี่
แต่ผมคนทุนที่เฉินไม่โดนผมแทงนะครับ
ตั้มเป็นคนแทงครับตั้มเป็นคนเดินมาแทง
ผมตัดครึ่งไปเลยดีกว่าทั้งคู่เป็น55ใบมันจะได้ลงตัวทั้งคู่ผมมองนะเรื่องใบ
ครับ
แล้วเรื่องเวลาครับ
สั่งรีเลยครับพี่ มันแทงกันวันนี้ไปแล้วอะเตรียมตัวครึ่งชั่วโมงก็เยอะแล้วครับ
อันนี้มันคือเรื่องจริงนะ ผมบอกตรงไดมอนเฮดคุณจะบอกว่า คุณจะมาต่อรองเรื่องเวลามันพร้อมทั้งคู่แล้วครับคุณไปเปิดคุณก็พร้อมแล้วแหละทุก story ผมก็ตัดมาอย่างเงี้ย พอวันนี้ทำไมมันมีพาวเยอะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับก็คือ สี่ทุ่มครึ่งหลังรี55ใบ ถ้าวันนี้มันดูมีพาวเยอะก็วันนี้แหละครับ โอเคไหมมันมาดูลงตัวนะผมว่า
ลงตัวครับพี่มือขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่มือครับ
ครับผม
รักพี่มือมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
เพราะทุกครั้งไม่เห็นมีปัญหานะ
ไปซื้อของดีกว่าว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ค่ะ
ตาม
โอเคครับแยกย้ายครับ
ตามกับมึงมานี่ก่อน ตามมาหาพี่ก่อน
ไม่เป็นไรได้เสมออยู่แล้ว
มึงมานี่ก่อนตามมาหาพี่ก่อนตาม มึง
มี story ตกลง story ซื้อบัตรไม่ได้ครับ
55ก็กำลังดีเนาะแจ็ค
สบาย มาดิ
ชิว
ไปของเซ็ตอะไรอยู่
คุยอะไรก่อนปะ
เป็นไงเดี๋ยวเราคุยแต่ว่าเพื่อนโอเคไหม
โอ้ ก็ไม่รู้ว่าเขาฟังสรุปว่าเขาจะฟังต้นเหตุหรือว่าเขาจะฟังอะไรผมก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้
ผมก็งงๆกับสภาพ
ไม่เขาฟังกากินังมาก่อนแล้วไงเขายืนคุยกากินังมานานแล้วอ่ะมึงเข้าใจปะแล้วเขาถึงเรียกเราไง
ใช่ แต่มันก็อย่างนี้แหละมันวันนั้นพี่ตั้มก็เถียงกันเป็นชั่วโมงแล้วเรื่องอะไรไม่รู้
มัน
ที่หูน่าจะดังเข้าไปข้างในเยอะพี่หูแบบเหมือนโดน
พี่ตั้มเย็นมา
เอาหน่อยเธอคนละคัน
ไม่คืออะไรวะ
ไอ้แจ็คมันขับด้วยรถประมูล
คือกูก็ให้พยานเอาก็พยานก็ไม่มีค่า
พี่จอนเดี๋ยวขอยืมเท่าไหร่ได้ไหมพี่
โอ้ยมึงก็เบิกตัวพยานตรงเกิน
ไม่แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมพี่มืดเขาพูดกูอยากคุยพี่
มันไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ยืนแบบเหมือนมึงอ่ะ
ต้องคุยแล้วมันมีอะไร
เมื่อกี้ผมคุยไปคุยมายืนออก พี่เปาขอบมากนะพี่ที่แบบพูดตรงไปตรงมาขอบมากครับพี่
ฮัลโหลไดมอนด์เฮดพวกมึงไหวนะกูเป็นกำลังใจให้พวกมึงนะไดมอนด์เฮดพวกมึงไหวนะเว้ยเข้าใจปะ
โอ้ช้าถอดบอกเลยหัวบัก
พูดตามที่กูได้ยิน
ไม่คือพี่คืออันนี้ผม
ใช่
พี่เปาพี่คือเขาบอกว่าการที่สภาพูดต่อหน้าแบบอย่างนั้นคือพูดว่าทุกครั้งไม่มีปัญหานี่คือยังไงครับพี่
พี่ว่า
ทุกครั้งที่มีปัญหาคือมัน ครั้งนี้มันเหมือนรู้สึกว่ามันเกิดการแบบโต้เถียงกันเกินไปมันว่าคือที่แล้ว คือมันไม่เหมือน TC ในสมัยก่อน ที่ถ้า TC คือเราสามารถโต้กันแต่มัน ปกติแล้วมันจะไม่โต้เถียงกันมันจะคุยกันแบบเหมือนเราจะเข้าสภา
ไม่แล้วเขาแบบคือผมไม่ค่อยพอใจคำพูดของสภาที่พูดว่าเอ้ยมีพาวเยอะอะไรคืออะไรครับพี่
เอาเยอะก็อาจจะมองว่า อันนี้อาจจะส่วนตัวอาจจะมองว่า อาจจะแบบแบบ
พี่ว่า
ภาพมันนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคำพูดมันเยอะนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่
มีรถไหม
ก็คือถ้ามีเรื่องคือนับใบเลยอะไรอย่างเงี้ย
การผมมองเป็นว่าทุกครั้งที่พี่มาคุยกันตอนที่แบบผมคิดอย่างนี้นะ ทุกครั้งที่พี่มาคุยกันมันไม่มีปัญหาถูกไหมแต่พอแบบผมมาคุยเงี้ยเขาก็เหมือนพูดเชิงว่าเอ้ยทำไมครั้งนี้มีปัญหาวะ
ก็
แล้วทุกครั้งมันมีปัญหาแล้วพอผมมาคุยมีปัญหาหรอหรือว่ายังไงพี่
ไม่ใช่ มันก็เป็นในลักษณะของที่แบบอาจจะคุยเยอะไป อะไรไปอะไรประมาณนี้มากกว่า
เห็นไหมโอ้สองประโยคเลยนะพี่
จิน
ได้ยินเหมือนกัน
แปลกๆนะพี่ผม
อย่าไปคิดเยอะอย่าคิดเยอะไหนบอก
โอ้ต้องคิดอยู่แล้วพี่เรื่องเนี้ยไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเขาพูดอย่างนี้มันเจาะจงใครไม่ได้พี่นอกจากผมอะ ผมไม่โอเคนะพี่อันนี้
เล่นให้มันสนุกไม่มีอะไรหรอกเชื่อพี่
เข้าใจครับพี่เข้าใจผมก็พยายาม
เขาก็เล่นให้ตีเขาก็เล่นตี
ผมแบบผมยืนแบบอ๋องเลยยืนเอ๋อเลยเมื่อกี้เขาพูดคำแบบเหมือนแซะอะพี่เอาตรงนะพี่
อันนี้ใส่ไอ้พูดว่าไงบ้าง
มัน
ก็ติแล้วเล่นบนพี่เล่นไหนมันเทที่เราก็คุยไปแล้วก็
คือเขาบอกว่าแบบเฮ้ย power เยอะอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมไปทำอะไรให้ว่าผมก็คุยปกติผมคุยมีเหตุผลนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย ไป โฟกัส story ก่อนปะ ใจเย็น
ไอ้เหี้ยแม่งฝั่งนู้นแม่งไม่เตรียมของมาแล้วกลับมาซื้อ
ไม่ใช่มันเปิดสองรอบผมไม่
ไม่คือเขาไปเซ็ตของได้อะไรมาหมดแล้ว
เขาใช่เขาพี่เรเบลล่างอ่ะไอ้เหี้ยมันไปเซ็ตของมาก็ตอนแรกอ่ะไม่เล่นไม่
จะเรื่องหนึ่งเรื่องสองอะไรสุดท้ายมันก็คือเรื่องเดียวกันอ่ะเรื่องเดิมหมด
ไม่มึงจำตอนมึงจำตอนอัลฟาได้ปะวันนั้นไม่รวมเป็นเรื่องเดียวได้
ผมบอกตรงว่าผมแบบ
อัลฟา
ไปเซ็ตของไปเซ็ตของ
ไม่มึงอย่าไปคิดอย่างนั้นแจ็คมึงต้องเล่นแล้ว
เขาเข้าใจครับพี่ผมเล่นได้ไอ้เรื่องเล่นเนี่ยผมไม่ติดอยู่แล้วครับพี่แต่ว่าผมแค่ไม่พอใจคำพูดครับแค่นั้นเอง ว่า
นิดหน่อยปะ
โหพี่มันต่อหน้าคนเยอะด้วยไงพี่แบบ
เออกูเข้าใจ ก็นั่นแหละตามเกมไปก่อนตามเกมไปก่อนตามเกมไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์
ได้พี่
อะไรนะมันไม่คืนหรอ
ซื้อบัตรมาให้หน่อยดิซื้อบัตรมา
เข้ามาเนี่ยวันนี้
มีรถป่ะพี่ไม่มีรถ
ไม่มีเลยวะร้อยตั้ม
ชายเย็นเอารถเล่นรีเปล่า
อุ้ยเอาใครกดกูเนี่ยเอาเว้ยเอา
มีคนเช่าหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวเอา500 โลมาอุ้มนะ
ถ้าไม่มีใครเช่าอ่ะดีกว่ากันแหละ ยิ้มหน่อยถ้ามันไม่มีใครเช่านะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่มีหรอก
เพื่อนเรากี่คนวะครบปะ
อะไรนะครับพี่
มาเยอะปะมาเยอะปะ
แต่มีตอรี่น่าจะผุดขึ้นมาพี่ น่าจะ
หลังลีน่าจะครบเลยพี่
โอเค
เฮ้ย
ใครอะ กระบะซิ่ง ล็อก
แต่ว่ามันก็แทงกับเราไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันได้เลือกวะ
ใช่ทำไมเขาก็แทงกับเรา
แล้วรอบแรกมันก็บอกว่ามันไม่เล่นกูก็
พี่เชื่อว่าผมฟังสภารอบนี้ผมขมวดคิ้วเลยไหมอะไรไม่รู้อะ แบบนั่งคิ้วขมวดอะ
เขามาท้าเราเองอะ
ไอ้เหี้ยนั่งคิ้วขมวดเลยกูงงจัดเลย
ลอยตามไปตามไปไหนอะ อ๋อยืนคุย
ไม่รู้อ่ะพี่
เอ้ยลุงพี่แจ็คขึ้นมาหน่อยพี่
ตกพี่แทงไปด้วยได้ป่ะไม่มีรถ
ไม่มีมึงโอ้โหมึงหาแบบยัดโหติกาก่อนเลย